爱爱รักชอบ ปาปาแปด ป้าปะป้าปะพ่อ เปจื่อเปจื่อถ้วยแก้ว เป่ยจิงเป่ยจิงปักกิ่ง เปิ่นเปิ่นเล่ม ปูเคอฉี่ปูเคอฉี่ไม่ต้องเกรงใจ ปู้ปู้ไม่ ใช่ใช่ผักกับข้าว ฉาฉาน้ำชาใบชา ชือชือกิน ชูจูเชอชูจูเชอรถแท็กซี่ ตาเตี้ยนหัวตาเตี้ยนหัวโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์ ต้าต้าใหญ่ เตอะเตอะของ เตียนเตียนโมง เตี้ยนหนาวเตี้ยนหนาวคอมพิวเตอร์ เตี้ยนชื่อเตี้ยนชื่อโทรทัศน์ เตี้ยนหญิงเตี้ยนหญิงภาพยนตร์ ตงสิตงสิสิ่งของ โตโตทุกคนล้วนทั้งหมด ตูตูอ่าน ตุ้ยปู้ฉีตุ้ยปู้ฉีขอโทษ ตัวตัวมากเยอะ ตัวเฉาตัวเฉาเท่าไหร่ เอ๋อจือเอ๋อจือลูกชาย เอ้อเอ้อสอง ฟ่านเตี้ยนฟ่านเตี้ยนร้านอาหารโรงแรม เฟยจีเฟยจีเครื่องบิน เฟินจงเฟินจงนาที เกาซิ่งเกาซิ่งดีใจ เก้อเก้ออันคนลูกเล่มลักษณะนาม กงจั่วกงจั่วทำงาน ฮั่นหวีฮั่นหวีภาษาจีน เห่าเห่าดีโอเคตกลงได้ เฮ้าเฮ้าวันที่หมายเลข เฮอเฮอดื่ม เหอเหอและหรือกับ เหินเหินมาก โฮเมียนโฮเมียนด้านหลัง หุยหุยกลับครั้ง หุยหุยเป็นสามารถ จีจีกี่เท่าไหร่ เจียเจียบ้านครอบครัว เจี้ยวเจี้ยวชื่อเรียก จินเทียนจินเทียนวันนี้ จิ๋วจิ๋วเก้า คายคายขับขับรถเปิดก่อตั้ง ข้านข้านดูมองอ่าน ข้านเจี้ยนข้านเจี้ยนเห็นมองเห็น ควายควายหยวนชิ้นด้วยกัน หลายหลายมาขอเอา เหล่าซือเหล่าซือคุณครู เหลอะเหลอะแล้ว เหลิงเหลิงหนาว หลี่หลี่ใน หลิงหลิงศูนย์ ลิ่วลิ่วหก มาหมะมาหมะคุณแม่ มะมะไหม ไหมคำถาม 买买ซื้อ 没关系没关系ไม่เป็นไร 没有没有ไม่มี 米饭米饭ข้าวสวย 明天明天พรุ่งนี้ 名字名字ชื่อ 哪哪ไหน 哪哪ที่ไหน 那那นั่น 那那ที่นั่น 呢呢ละ 能能สามารถได้ 你你คุณเธอ 年年ปี 女儿女儿ลูกสาว 朋友朋友เพื่อน 漂亮漂亮สวย 苹果苹果แอปเปิ้ล七七เจ็ด 钱钱เงิน 前面前面ด้านหน้า 请请เชิญได้โปรดขอร้องเลี้ยง 去去ไป 热热ร้อนอุ่นให้ร้อน 人人คน 认识认识รู้จัก 三三สาม 商店商店ร้านค้า 上上บนขึ้น 上午上午ตอนเช้าสายสาย 少少น้อย 谁谁ใคร 什么什么อะไร 十十10时候时候เวลาที่ตอนที่ 是是เป็นใช่คือ 书书หนังสือ 水水น้ำ 水果水果ผลไม้ 睡觉睡觉นอนหลับ 说说พูด 说话说话พูดคุย 四四สี่ 岁岁อายุขวบปี 他他เขาผู้ชาย 她她เขาผู้หญิง 太太มากเกินไป 天气天气อากาศ 听听ฟัง 同学同学เพื่อนนักเรียน 喂喂ฮัลโหล 我我ฉัน 我们我们พวกเรา 五五ห้า 喜欢喜欢ชอบ 下下ลงล่างใต้ตก 下午下午ตอนบ่าย 下雨下雨ฝนตก 先生先生คุณผู้ชาย 现在现在ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้ 想想อยากคิด 小小เล็ก 小姐小姐คุณผู้หญิง 些些เล็กน้อย บ้าง 写写เขียน 谢谢谢谢ขอบคุณ 星期星期สัปดาห์学生学生นักเรียน学习学习เรียน学校学校โรงเรียน一一หนึ่ง一点一点เล็กน้อย衣服衣服เสื้อผ้า医生医生หมอ医院医院โรงพยาบาล椅子椅子เก้าอี้有有มี月月เดือนพระจันทร์再见再见ลาก่อน在在กำลังอยู่ที่怎么怎么อย่างไร怎么样怎么样เป็นอย่างไร这这นี่这这ที่นี่中国中国ประเทศจีน中午中午ตอนเที่ยง住住อยู่อาศัย桌子桌子โต๊ะ字字ตัวอักษร昨天昨天เมื่อวาน坐坐นั่ง做做ทำเล่น吧吧เถอะสิ 白白สีขาว 百百ร้อยจำนวน 帮助帮助ช่วยเหลือ 报纸报纸หนังสือพิมพ์ 比比กว่าเปรียบเทียบ 别别อย่า长长ยาว唱歌唱歌ร้องเพลง出出ออก 穿穿สวมใส่ 次次ครั้ง从从จาก错错ผิด打篮球打篮球เล่นบาสเกตบอล大家大家ทุกคน到到ถึงไปที่得得ได้等等รอ弟弟弟弟น้องชาย第一第一แรกอันดับที่หนึ่ง懂懂เข้าใจ对对ถูกต้อง对对กับต่อ房间房间ห้อง非常非常มาก服务员服务员บริกรพนักงานต้อนรับ 高高สูง告诉告诉บอกบอกกล่าว哥哥哥哥พี่ชาย给给ให้公共汽车公共汽车รถประจำทางรถเมล์公司公司บริษัท狗狗หมาสุนัข贵贵แพง อันทรงเกียรติ 过过เคยผ่านฉลอง 还还ยัง ยังด้วย孩子孩子เด็ก ลูก好吃好吃อร่อย黑黑สีดำ红红สีแดง ฮวนอิง ฮวนอิง ยินดี ยินดีต้อนรับ หุยตา หุยตา ตอบ หัวเชอจ้าน หัวเชอจ้าน สถานีรถไฟ จีฉาง จีฉาง สนามบิน จีต้าน จีต้าน ไข่ไก่ เจี้ยน เจี้ยน ชิ้น ตัว ลักษณะนาม เจี้ยวชื่อ เจี้ยวชื่อ ห้องเรียน เจี๋ยเจีย เจี๋ยเจีย พี่สาว เจี้ยเช่า เจี้ยเช่า แนะนำให้รู้จัก จิ้นจิ้น เข้า จิ้นจิ้น ใกล้ จิ้วจิ้ว ก็ ทันที 觉得觉得 รู้สึก คาเฟย คาเฟย กาแฟ คายฉือ คายฉือ เริ่ม 考试考试 สอบ 可能可能 อาจจะ 可以可以 สามารถ ได้ 课课 บท บทเรียน ควายควาย เร็ว ใกล้จะ ควายเล่อ ควายเล่อ มีความสุข เล่ยเล่ย เหนื่อย หลีหลี ห่างจาก เหลี่ยงเหลี่ยง สอง ลู่ลู่ ถนน สาย รถเมล์ หลุยโหยว หลุยโหยว ท่องเที่ยว ไม่ไม่ ขาย ม่านม่าน ช้า หมังหมัง งานยุ่ง ยุ่ง เมาเมา แมว เหม่ยเหม่ย ทุกข์ เม่ยเหม่ย เม่ยเหม่ย น้องสาว เหมินเหมิน ประตู หนานหนาน ผู้ชาย หนินหนิน คุณ ท่าน หนิวหน่าย หนิวหน่าย นมวัว หนุ่ยหนุ่ย ผู้หญิง ผังเปียน ผังเปียน ด้านข้าง ข้างข้าง เผาปู้ เผาปู้ วิ่ง เป็นจังหวะ เผียนอี่ เผียนอี่ ราคา ถูก เพี้ยวเพี้ยว ตั๋ว บัตร ชีจื่อ ชีจื่อ ภรรยา ฉี่ฉวง ฉี่ฉวง ตื่นนอน เชียนเชียน พัน จำนวน เชียนปี่ เชียนปี่ ดินสอ ฉิงฉิง ปลอดโปร่ง แจ่มใส ชุยเหนียน ชุยเหนียน ปีที่แล้ว ร่างร่าง ยอมให้ อนุญาตให้ รื่อรื่อ วันพระอาทิตย์ วันอาทิตย์ ช่างปาน ช่างปาน ทำงาน เข้างาน เชินถี่ เชินถี่ ร่างกาย สุขภาพ เชิงปิ้ง เชิงปิ้ง ป่วย เป็นไข้ เชิงรื่อ เชิงรื่อ วันเกิด ฉือเจียน ฉือเจียน เวลา 事情事情เรื่องราว手表手表นาฬิกาข้อมือ手机手机มือถือ 送送ส่งมอบให้虽然但是虽然但是แม้ว่าแต่ว่า 它它มันสัตว์สิ่งของ 踢足球踢足球เตะฟุตบอล 题题ข้อโจทย์ 跳舞跳舞เต้นรำ 外外นอก 完完จบ เสร็จ เสร็จสิ้น 玩玩เล่น เที่ยว 晚上晚上ตอนเย็น ตอนกลางคืน 为什么为什么ทำไม 问问ถาม 问题问题ปัญหา คำถาม 西瓜西瓜แตงโม 希望希望หวังว่า 洗洗ซัก ล้าง 小时小时ชั่วโมง 笑笑หัวเราะ 新新ใหม่ 姓姓แซ่นามสกุล 休息休息พักผ่อน 雪雪หิมะ 颜色颜色สี สีสัน 眼睛眼睛ตา ในตา 羊肉羊肉เนื้อแพะ เนื้อแกะ 要要ยา 要要จะต้อง จะต้อง ควร 也也ก็ด้วยเช่นกัน 一下一下สักครู่ 一起一起ด้วยกัน 已经已经แล้ว 意思意思ความหมาย ความเห็น ความสนุก 因为所以因为所以เพราะ จึง เพราะว่า ดังนั้น 阴阴มืดครึ้ม 游泳游泳ว่ายน้ำ 右边右边ด้านขวา 鱼鱼ปลา 远远ไกล 运动运动ออกกำลังกาย 在在อีกครั้ง มากขึ้นอีก 早上早上ตอนเช้า 丈夫丈夫สามี 找找หา ค้นหา 着着อยู่ แสดงการทำอย่างต่อเนื่อง 真真จริงจริง 正在正在กำลัง อยู่ 知道知道รู้ 准备准备เตรียม เตรียมตัว 自行车自行车จักรยาน 走走เดิน ไป จากไป 最最ที่สุด 左边左边ด้านซ้าย。